ความคิดของบ่าวมิตรคิดว่าจะมีขยะเกลื่อนถนนเนาะ แต่ว่ามันบ่มีนะ มาพอได้บ่าวมิตรมาเห็นกับตาได้ โอ้โห ถ้าบ่เห็นกับตาก็บ่เชื่อนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกๆ ท่านที่เข้ารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ คลิปนี้บ่าวมิตรก็จะพาพี่ๆ FC มารับชมนะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ที่ถนนสีลมนั่นเองนะ อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ ก็ช่วงสงกรานต์นะ ช่วงสงกรานต์นะพี่น้อง FC ก็สิหลายๆ ท่านก็คงจะรู้เนาะ ที่จุดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือว่าคนไทย หรือว่าหลายชาตินะท่านผู้ชม มาเล่นสงกรานต์เนาะ หลายเป็นล้าน หรือว่าจะล้านกว่า 2 ล้านก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ เต็มมาเลยถนนนี่ท่านผู้ชม ยาวทางนู้น คนเป็นล้านๆ นะท่านผู้ชม มาเที่ยวมาเล่นสงกรานต์ที่ถนนสีลม แต่สิ่งสำคัญนะ เมืองไทยมันเจริญแล้ว แล้วก็ความสะอาดมันก็ควบคู่กันไปนะท่านผู้ชม นี่ก็คือ นักท่องเที่ยวมาเล่นสงกรานต์นี่เป็นล้านนะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่งจะผ่านพ้นสงกรานต์ไปบ่กี่มื้อนะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 เมษายนนะ ว่าจะเล่นสงกรานต์อยู่หม่องนี้ก็ 13 14 15 นะท่านผู้ชม ก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 เนาะ แต่ว่าเรื่องความสะอาดนะท่านผู้ชม ขยะบ่มีจักชิ้นเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมคนไทยมากๆ ความคิดของบ่าวมิตรคิดว่า บ่าวมิตรมาถ่ายคิดว่าจะมีขยะนะท่านผู้ชม ความคิดของบ่าวมิตรนะ คิดว่าจะมีขยะเกลื่อนถนน เกลื่อนริมอันนี้นะพี่น้อง ฟุตบาท แต่ว่ามาเบิ่งเนี่ย โอ้โห น่าชื่นชมคนไทยนะ บ่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลย พื้นผิวถนนสะอาดเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนี่ย บ่มีแป้ง บ่มีฝุ่น บ่มีขยะจักชิ้นเลยพี่น้อง อันนี้ก็ละ โอ้ น่าชื่นชมคนไทยนะ อันนี้เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าความเจริญของเมืองไทย แล้วก็ควบคู่กับความสะอาดนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้จะเป็นตึกสีลมเนาะ ตึกปาร์คสีลมนะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วบ่าวมิตรก็จะพาพี่ๆ FC ไปรับชมข้างล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนทางลงนะท่านผู้ชม ทางขึ้นเนาะ แต่ตอนลงเนี่ยก็จะได้เดินนะท่านผู้ชม ตึกปาร์คสีลมมันก็จะเพิ่งเปิดใหม่เมื่อกี้นี่ท่านผู้ชม เปิดใหม่บ่ต้องถึงเดือนนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนลงก็ต้องเดินลงนะท่านผู้ชม เมืองไทยย่างมาไสก็มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่ก็คือการท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะเมืองไทยเที่ยวได้24 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือกฎคือระเบียบวินัยของคนไทยเนาะพี่น้องกินแล้วก็ต้องถิ่มขยะตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ มีทั้งขยะแยก นะพี่น้องเนาะ นี่ท่านผู้ชม ช่วงนี้ มองจุดนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะมีเวทีนะจะมีเวทีแบบ เปิดเพลงเต้นอย่างเมามันเลยท่านผู้ชมช่วงสงกรานต์นะ พื้นผิวถนนนี่ลักษณะว่าติด ปิดถนนเลย ปิดถนนทั้งสองฝั่งเลยเนาะท่านผู้ชม แล้วก็นักท่องเที่ยวเป็นล้านคนนะ เดินตามถนนนี่ท่านผู้ชมเนี่ย สองฝั่งนะสองฝากฝั่งเลยเนาะ เดินตามถนนนี่พี่น้อง ไกลเป็นกิโลกิโลนะท่านผู้ชม แต่ว่า พอวิทย์เทศกาลมา กำลังผ่านพ้นไปเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้ก็ กลายเป็นว่าคือบ่มี นักท่องเที่ยวมาใส่มา ย่างถนนนี่หลายนะท่านผู้ชมเนาะลักษณะบ่ก็ปกติเลยถนนนี่สะอาดนะท่านผู้ชมบ่มีขยะบ่มี ฝุ่นบ่มีหยังเลยนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็คือสะอาด อันนี้ก็คือความจริงนะที่มิตรบ่ได้อวยเมืองไทยนะก็คือเรื่องจริงเนาะคนไทยจะเน้นความสะอาดมากๆเลย โอ้โหท่านผู้ชม เมืองไทยเน้น พัฒนาเน้นความเจริญนะท่านผู้ชมเน้นความสะอาดเนาะ ต้องควบคู่กันไปเนาะนี่แหละคือเมืองไทยเมืองสยามของ สยามเมืองยิ้มเนาะท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้จะเป็น ปาร์คสีลมนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้จะเป็นสวนเดินเล่นนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเนี่ยเต็มเลยช่วงสงกรานต์ โอ้โหตึกสูงนะพี่น้อง สีลมคอมเพล็กซ์ ตึกสูงระฟ้า นะไปย่างถนนนำกันนะพี่น้องว่าจะมีขยะหลงเหลือบ่นะพี่น้องเนาะ ว้าวพี่น้อง สวยงามนะพี่น้องเนาะ บ่มีความคิดของบ่าวมิตรคิดว่าจะมีขยะ เกลื่อนถนนเนาะ แต่ว่ามันบ่มีนะ มาพอได้บ่าวมิตรมาเห็นกับตาได้ โอ้โห ถ้าบ่เห็นกับตาก็บ่เชื่อนะพี่น้องเนาะ โอ้ ฝรั่งต่างชาติก็ มาเดินหลาย ถนนนี่ หม่องนี้นะ เดินแทบบ่ได้เลยท่านผู้ชมเนี่ย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ว่าคนไทยมันเต็มเลยนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ บ่มีขยะแม้แต่จักชิ้นเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย แต่อาจจะมีใบไม้เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่า คนไทยเพิ่นจะเน้นพื้นที่สีเขียวเนาะ ก็ข้างบนก็จะเป็นต้นไม้นะท่านผู้ชมเนี่ย ก็ ใบที่เหี่ยวแห้งก็จะร่วงหล่นลงมา ทุกๆ นาทีเนาะ แต่ก็บ่ถึงว่าหลายนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ บ่าวมิตรคาดการณ์ว่า คิดว่าเพิ่นน่าจะ เก็บกวาดขยะเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้พุ้นแหละท่านผู้ชม แล้วก็คนที่มาใส่ มาเล่นสงกรานต์ตรงนี้ มันก็จะบ่ถิ่มขยะเนาะท่านผู้ชมเนาะ คิดว่านะ เพิ่นจะบ่ถิ่มขยะ เพิ่นอาจจะ บางคนก็จะ เก็บใส่ถุงใส่หยังไปถิ่มอยู่ที่บ้านเนาะ เหมือนกับบ่าวมิตรเองนั่นแหละท่านผู้ชม บ่าวมิตรเองก็ มีทั้งขวดน้ำนะท่านผู้ชม มีทั้งขวดน้ำ มีทั้ง อุ้ย หลายอย่างนะท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็บ่ได้ถิ่ม บ่ได้มาถิ่มจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเมืองไทยมันเป็นเมืองที่เจริญและสะอาด เราก็ต้อง ทำตาม ระเบียบของเพิ่นเนาะ ชาวต่างชาติมันมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่นก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เมืองไทย คนไทยเพิ่นจะต้อนรับบริการ นักท่องเที่ยวนี่ดีดีพี่น้อง โอ้โห มันเริ่มขัดแล้วพี่น้อง โอ้ มันเริ่มขัดสีขัดหยังเลยเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเวทีนะท่านผู้ชม เท่าที่บ่าวมิตรอันนั้น เดินผ่านมานะ เดินในสงกรานต์หม่องนี้ท่านผู้ชม เป็นเวที ครับพี่น้องเนาะ เป็นเวทีใหญ่ มันก็เริ่มขัดหน้า อันนี้เลย บ่มีขยะเด้อพี่น้อง แต่จะมีใบไม้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าต้นไม้หลาย ร่มรื่นดีนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะที่เข้ารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้นะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องบ่าวมิตรพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณครับ